นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปท่านจะได้พบกับการ present นะครับผลิตภัณฑ์นะครับตัวใหม่ๆนะครับจากคุณชาญเชาอาจศึก หรือหัวหน้าเชานะครับ ลูกหลานอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานี่ครับ ดีกรี จากแม่โจ้นะครับแต่ดีกรีในตัวนี้สูงมากแต่วันนี้ลดดีกรีนะครับขอเสียงปรบมือให้คุณชาญเชาอาจศึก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 ด้วยครับผม
รู้ใส่ละเจ้า
มารับใหม่ด้วยครับอย่าไปยืนหน้า อย่าไปยืนหน้าตู้ลำโพงนะ คุณ present ข้างล่างไหมหรือข้างบน ครับผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ ขอเวลาพี่น้องนะครับคราวเดียวเพื่อบ่เป็นการรบกวนนะครับไม่ใช้เวลานานครับไม่เกินสามชั่วโมงแน่นอนครับผม
ครับสวัสดีครับผมขอเสียงปรบมือหน่อยครับผมอ่านะครับเนาะก็สวัสดีเถ้าแก่ไร่อ้อยทุกท่านนะครับปีนี้อาจ รวยแน่นะครับปีปีนี้เนาะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผมชันชาวอาจศึกนะครับผู้ช่วยผู้จัดการเขตอีสานล่างและตะวันออกนะครับผมก็จะมาขออนุญาต present จะไปเร็วๆนะครับเนาะ เพื่อเป็นการได้เสียเวลานะครับก็กลุ่มบริษัทบาก้านะครับ น้องนิวโอเคครับ กลุ่มบริษัทบาก้านะครับก็มีบริษัทบาก้าบริษัทโกรนะครับตอนนี้หลักๆที่เราขายอยู่ก็จะเป็นยาในไร่อ้อยนะครับผมแล้วก็จะมีเพิ่มออกเพิ่มขึ้นมานะครับก็ เอ๊ะนุกดิกไม่มันไม่เคลื่อน ฮัลโหลครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขยับก็ได้อ่าโอเคครับหลักๆก็จะเป็น ยาในไร่อ้อยนะครับหลักๆก็จะมีปุ๋ยแล้วก็ฮอร์โมนนะครับ อ่าแล้วก็บริษัทโกรบริษัทโกรก็จะขาย ยา ในพืชสวนนะครับในทุเรียนในข้าวโพดในนาข้าวนะครับมีฮอร์โมนมียาฆ่าแมลงนะครับตอนนี้บาก้าบุกตลาดนะครับผม ถ้าเห็นภาพนี้นะครับเนาะ เห็นภาพนี้ ผมบอกเลยว่าเข้าทางบาก้าถูกต้องไหมครับเพราะอย่างนี้ครับเพราะว่าอย่างไงท่านต้องฉีดยาแน่นอนนะครับผมเงินในกระเป๋าของท่านนะครับก็จะน้อยลงนะครับ อ่าโอเคครับตัวนี้นะครับก็จะเป็น ก็คือ หลักหลักวิชาการนะครับเขาบอกว่าถ้าไม่ไปฉีดยาคุมหรือว่าปล่อยให้วัชพืชมันงอกเนี่ยผลผลิตจะลดลงประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้สไลด์นี้ก็น่าจะนานแล้วเหมือนกันนะครับผม ผลิตภัณฑ์ของบาก้านะครับคือ มีทุกช่วงจังหวะนะครับ เลือกตามพฤติกรรมของเรานะครับแต่แน่ๆนะครับ ผมแนะนำว่าให้ฉีดยาคุมดีกว่านะครับผมเพราะว่าอะไรครับยาฆ่ามันแพงนะครับผมก็จะมีตัวคุมแห้งนะครับแล้วก็จะเป็นตัว ไอตัวบากาลอนนะครับตัวไดยูลอนนะครับแล้วก็ตัวอาร์มิทีนนะครับสองตัวนี้นะครับขายดีทุกโรงงาน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าบางคนถ้าไม่เห็นหญ้าก็ไม่ฉีดถูกต้องไหมครับอ่าถ้าไม่เห็นหญ้า ก็ก็ไม่ฉีดนะครับส่วนมากเขาจะเรียกว่า ยาลัวนะครับยาลัวคือเราฉีดทับอ้อยได้นะครับตัวบากาลอนแล้วก็ตัวอาร์มิทีนนะครับหลักๆนะครับถ้าเราอยากฉีดทีเดียวนะครับผมแนะนำให้บวกยาคุมเข้าไปนะครับใครที่ฉีดโพสเดียวๆบวกไซทอนนะครับก็ผสมตัวบีคาโนเข้าไปนะครับแล้วก็อ้อยนะครับ สามถึงห้า เดือนนะครับก็จะใช้เป็นยาแรงนะครับตัว original ก็คือดั้งสูตรดั้งเดิมคือเวลปาเคนะครับแล้วก็จะมีตัวชิโนลอนนะครับที่มา เขาเรียกว่ามาตีตลาดนะครับตัวชิโนลอนปีนี้ อาจจะขึ้นราคาก็ได้ครับเพราะว่าอะไรรู้เปล่าครับ เพราะว่ามันมาจากอิสราเอลนะครับไม่รู้ว่าเขาเลิกรบกันหรือยังนะครับเนาะโอเคครับ แล้วก็ช่วงสุดท้ายนะครับ อ่านะครับตัวนี้นะครับเป็นสูตรคุมแห้งตัวใหม่นะครับเป็นสูตร ซี เอส นะครับเขาเรียกว่าสูตรแคปซูลนะครับตัวนี้กลิ่นจะ เขาเรียกว่ากลิ่นจะลดลงนะครับตัวนี้นะครับไม่ยึดเกาะอินทรีย์วัตถุนะครับก็คือเราสามารถฉีดทับทับใบไว้นะครับแล้วเวลานั้นก็ ฝนตกลงมามันก็จะไหลลงได้นะครับแต่เป็นตัวสูตรเก่าเป็นตัว อี ซี นะครับถ้าเราฉีดทับใบมันก็อยู่ที่ใบนะครับแต่ตัวนี้ มันจะอยู่ที่ใบพอฝนตกลงมามันก็จะซึมลงไปเกาะที่อยู่ในดินนะครับคุมได้สามเดือนเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับนี่นะครับก็น้องจิ๊บก็ได้ไปทำแปลงนะครับตัวนี้นะครับ โอเคครับ ก็พูดง่ายๆถ้าคุมกับไม่คุมต่างกันอยู่แล้วถูกต้องไหมครับอ่าต่างกันอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นการแนะนำของบริษัทบาก้าคือ ท่านคุมไว้ดีกว่านะครับคุมนะครับไม่อยากมีลูกก็กินยาคุมนะครับไม่อยากมีหญ้าในแปลงก็ต้อง ใช้ยาคุมหญ้าอ่านะครับผม อ่านะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับตัวโอเรียนแพนเตอร์นะครับตัวนี้นะครับ เอาเอมิคาบาโซนมาใส่นะครับเพราะตัวนี้ ตัวโอเรียนเนี่ย มันจะฉีดทับอ้อยได้อ่าแต่คือเป็นดินแห้งเหมือนกันนะครับตัวนี้สูตรนะครับตัว ซี เอส นะครับนี่ก็จะเป็นแปลงทดลองนะครับเนาะ ก็ ถ้าในนามบาก้าก็อยากเห็นอ้อยเป็นอย่างนี้นะครับนะครับเนาะ <laughs> อ่าโอเคครับแล้วทีเนี้ยนะครับคุมแห้ง จบไปแล้วนะครับจบไปแล้วมันจะมีทับอ้อยไม่ได้ก็คือตัว บี เค เมทานซัลฟิกถูกต้องไหมครับถ้าเป็นทับ อ้อยได้ก็คือโอเรียนแพนเตอร์ตัวนั้นเป็นสูตรแห้งนะครับเพราะบางคนใช่ไหมครับบางคนใช้รถรถปั่นก่อนนะครับแล้วก็ค่อยคุมทีหลังประมาณนั้นลักษณะนิสัยตาม ตามพฤติกรรมที่เราใช้กันนะครับผม ตัวนี้นะครับตัวบีคาโน่นะครับตัวบีคาโน่นะครับบีคาโน่บวกโบนิต้านะครับบีคาโน่นะครับเป็นยาคุมนานห้าเดือนห้าเดือนถึงหกเดือนนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าครึ่งชีวิตของมันอ่ะสามเขาเรียกว่ามันได้ห้าเดือนคือหนึ่งร้อยห้าสิบวันนะครับจาก จากหลังหนึ่งร้อยห้าสิบวันมันก็จะลดปริมาณของยาลงนะครับ มันก็ถามว่าอยู่ในดินได้นานไหมตัวนี้ อยู่ในดินเกือบปีนะครับตัวนี้นะนะครับแต่ตัวนี้คือฉีดทับอ้อยได้นะครับตัวโบนิต้า คุมใบกว้างอ่าตัวนี้เราก็ฉีดทั้งคู่ไปเลย ทั้ง ทั้งคุมใบแคบแล้วคุมใบกว้างอ่านะครับผม โอเคครับอันนี้นะครับตัวนี้นะครับ หลักๆก็คือตัวบากาลอนตัวเนี้ยเราเรา ส่วนมากตัวไอ้พันธุ์ขอนแก่นสามเนี่ยนะครับถ้าเราใช้อามิทีน มันก็จะมีอาการเหลืองเยอะนะครับผมแต่ ถ้าคนไหนรับได้ก็ใช้เหมือนเดิมแต่ว่าถ้าให้แนะนำให้ใช้บากาลอนดีกว่านะครับผม โอเคครับ อ่าแล้วก็ สูตรนี้นะครับสูตรนี้ผมบอกแล้วเป็นสูตรที่ขายดีที่สุดนะครับเพราะเข้ากับพฤติกรรมชาวไร่คือหญ้างอกนะครับผมแนะนำคืออามิทีน ถ้าอยากฉีดทีเดียวให้มันจบก็คือบวกบีคาโน่เข้าไปตัวนี้เขาเรียกว่ายาลัวฉีดทับได้เลยนะครับแต่ตัวเนี้ย ถ้าใกล้มันฉีดไม่ได้ต้องเปลี่ยนเป็นตัว บากาลอนอ่านะครับแค่นั้นเองนะครับเปลี่ยนจากอามิทินเป็นเป็นบากาลอนนะครับตัวนี้นะครับอ่านะครับแล้วก็อ้อยย่างป้องนะครับตัวนี้เป็นตัว บากาเคนบากาเคนจะแยกออกมาจากตัวเวลบาเคนะครับในเวลบาเคจะมี สิบสามจุดหก แต่ตัวนี้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือฉีด หญ้าใหญ่หญ้าแก่ออกดอกไล่ล่องนะครับตัวนี้ ถ้าอยากคุมมานานก็บวกบีคาโน่เข้าไปนะครับ วนาเชาคือให้บวกหลายตัวแต่นอนะครับเนาะ <laughs> นะครับ โอเคครับแล้วก็เป็นสูตรคุมและฆ่าหญ้าใหญ่นะครับก็จะเป็นตัวดาซาโฟ บวกเวลบาเคนะครับตัวนี้ต้นต้นทุนก็จะแพงหน่อยนะครับตัวตัวนี้ก็จะตกประมาณเกือบเกือบสามร้อยหรือสี่ร้อยบาทแล้วแต่ว่าปริมาณการฉีดแต่ของแต่ละคนนะครับผม อ่านะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นแปลง ลกๆหน่อยนะครับเนาะอ่าโอเคครับนี่เป็นแปลงทดลองนะครับ อ่านะครับ แล้วตัวนี้นะครับมันจะมีถ้าปกติถ้าเราฉีด ตัวคุมแห้งนะครับตัวคุมแห้ง ประเด็นคือมันจะเก่ง ใบแคบนะครับส่วนมากจะหลุดใบกว้างนะครับผมแนะนำให้บวกตัวอีลากอนเข้าไปนะครับคือบวกบวกอีลากอนเข้าไปตัวนี้จะมีฤทธิ์ คุมใบกว้างนะครับแล้วก็ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวนี้เขาเรียกตัวจวดจ้าดสามารถบวกกับยาได้ทุกตัวจะทำให้มันตายเร็วขึ้นนะครับตัวนี้นะครับ โอเคครับตัวอีลากอนนะครับก็เปิดตัวมาประมาณสักสองปีนะครับตัวนี้ก็ในในไร่มันนะครับเราเราก็มี นะครับตัวนี้ หลักๆนะครับ เดี๋ยวมันไปเร็วหน่อยนะครับเนาะโอเคครับแล้วก็มีตัว หนอนกอฆ่าปลวกนะครับจะมีสารคือสารพิโพนิลนะครับตัวนี้มันทำงานยังไงนะครับมันทำงานคือบางทีเราฝังไปไปกระดินเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณสองปีฆ่าปลวกฆ่าแมลงที่อยู่ในดินทุกทุกอย่างนะครับแล้วก็ข้อดีของมันนะครับตัวพิโพนิลเนี่ยที่มันไปกัน อ้อยหนอนกอลายจุดใหญ่ลายจุดเล็กเพราะว่าตัวเนี้ย มันเคลื่อนผ่านท่อน้ำของอ้อยได้มันก็จะไปดูดเข้าไปแล้วก็ไปอยู่ในในต้นของมันก็จะป้องกันพวกหนอนกออะไรครับประมาณนั้นนะครับ